เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอยู่ใน All Star เหมือนเดิม แต่ว่าเราจะรีวิวตัวละครนะครับที่มีชื่อว่า Kurapika นะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับได้จากแบนเนอร์ Stardust เท่านั้นนะครับก็เนี่ยนะครับทุกคน ตอนนี้ Kurapika นะครับสามารถ EVO นะครับจากร่าง 5 ดาวขึ้นไป 6 ดาวได้แล้วนะครับ ซึ่งตัว 6 ดาวเนี่ยก็ต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันวิดีโอนี้เนาะ แต่ว่าใครที่สุ่มได้นะครับ แล้วตอนแรกมันจะไม่มี EVO นะครับ หลายๆคนจะสงสัยว่าพี่ครับทำไมตัวมันอ่อนจังนะครับ ด้วยความที่มันเป็น 5 ดาวและตัว 6 ดาวมันยังทำไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ตอนนี้อัปเดตมาก็เพิ่งเอาตัวละครอันนี้เข้ามาในตู้นะครับ มันหมายความว่าเราสามารถที่จะ EVO ได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนครับเอาเป็นว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารอดูกันในวิดีโอนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์นะครับคนละทีด้วยครับทุกคนรบกวนด้วยกับ1กับ2นะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ถ้าเรา EVO นะครับผมเนี่ยครับมันต้องใช้ตัว Hero Weapon นะครับทั้งหมด 11 อันนะครับ แล้วก็ Dimple 3 แล้วก็ตัวคุราปิก้าที่เป็นแบบ 5 ดาวนะครับแบบกลางๆเนี่ยทั้งหมด 3 ตัวนะครับทุกคนนะครับอันนี้ก็ใครจะ EVO นะ แต่ว่ามันใช้คุราปิก้าจริงๆแค่ตัวเดียวนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมจะรีวิว 2 ตัวนะครับ ผมเคยรีวิวคุราปิก้าไปแล้ว แต่ว่ายอดวิวน้อยมากนะครับ อันนี้ผมเลยมารีวิวใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะสั้นๆนะครับไม่ละเอียดมาก แต่ว่าเราจะไปรีวิว 6 ดาวแบบละเอียดเลยนะครับทุกคนครับอ่ะประมาณนี้นะฮะผมอยากให้ทุกคนนั้นเปิดใจรับตัวนี้จริงๆ เพราะว่าเป็นตัวละครที่ม้ามืดนะครับไม่มีใครสนใจเลยนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าเก่งมากนะครับทุกคนครับตัวละครนี้เป็นธาตุไฟนะครับตีเลือดไหลนะครับ damage อยู่ที่ 20,000นะครับต่อการโจมตี 1 ครั้ง 5 วิตีที1นะครับระยะ 50 แคตตาก็มีทั้งหมด 6 ตัวครับ boost damage 10% กับโบนัสเงินอีก 5% นะครับทุกคนใช้เงินแค่ 500 เท่านั้นในการวางนะครับโอเคคุราปิก้าหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับใครไม่เคยดู Hunter x Hunter นะครับตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับผมแม่งเก่งมากเลยนะครับไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนผมไม่รู้เป็นตัวอวยอาจารย์หรือเปล่าแต่ว่าแม่งเก่งจริงๆนะครับโอ้โหแม่งพี่ครับทำไมสแปมเขาว่าเก่งจังเดี๋ยวผมไปลองดูว่ามันเก่งจริงไหมผมแนะนำให้ไปดูครับมันสามารถ 1v3 ในแบบในหนึ่งไอ้พวกแมงมุมได้เลยอ่ะจริงแม่งเก่งมากเลยครับตัวละครนี้นะฮะคราวนี้ครับทุกคนครับเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค วางปุ๊บนะครับคุราปิก้าก็แบบนี้เลยนะครับจะเป็นตีเดี่ยวนะครับจะเรียกได้ว่ามันยังกากๆอยู่นะมันยังกากๆอยู่เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครนี้มันต้องเป็น 6 ดาวจริงๆครับทุกคนคือ 5 ดาวแม่งไก่กาปลากระป๋องมากครับผมบอกเลยนะฮะอ่ะดูกันว่าเป็นยังไงมาถึงตีเลือดไหลเลยนะครับ นี่ตีเลือดไหลเลยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้นะครับมันเล่นได้นะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มต่อการเล่นสักเท่าไหร่นะครับมันตีเดี่ยวและ damage 20,000เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มนะครับมาอัพกันขั้นแรกครับผมอัพกันนะขั้นแรก 1,000 ครับ damage 65,000 แล้วก็ 4,500 นะครับแอนิเมชันใหม่นะ Scarlet Twist นะครับก็ damage อยู่ที่ 153,000 นะครับแล้วก็จะเป็น 7 วิโจมตี1ทีจะเป็น Circle ครับนี่โอเคโอเคค่อนข้างโอเคดูกันว่าเป็นยังไงฮะอันนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับผมจะ remind นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ฟึบเหวี่ยงโซ่นะครับ แค่นั้นเองจบนะครับ ปาไปเลือดไหลนะครับมันจะไหล5ครั้งใน8วินะครับเรียกได้ว่าไหลค่อนข้างแรงนะต่อมาครับ 9,000 ครับ damage 207,000 ครับแล้วก็ 12,000 ครับ damage 268,000 นะครับระยะจะเป็น65ครับ โอเคตัววงตีเท่าเดิมนะครับระยะตีใกล้ ไกลขึ้นใกล้ได้ไงไกลขึ้นนะครับดูซิว่าเป็นยังไง ก็ยังหมุนโซ่เหมือนเดิมนะครับ หมุนโซ่เหมือนเดิม แต่อันนี้ปาไปเลยนะโอเคมันก็เหมือนกันเหมือนเดิมปะ <laughs> ต่อมาครับ 20,000 ครับ damage จะเป็น 345,000 นะครับแล้วก็ระยะจาก 65 จะเป็น 85 แล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ วงตีเท่าเดิมแต่ระยะไกลขึ้นโอเคจะได้เข้าใจกัน1ตัวเนี่ยใช้อยู่ที่ประมาณ 47,000 47,000 ต่อ1ตัวค่อนข้างโอเคครับถ้ารวม stat แล้วนะครับการ buff ด้วยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นได้แต่ว่าผมแนะนำจริงๆครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า6ดาวมันเก่งขนาดไหนเนื่องจากว่าตัวละคร6ดาวนะครับมันเพิ่มตัว skill มาด้วยนะครับและ skill เนี่ยมีความพิเศษยังไงเราจะมาดูกันในวิดีโอนี้ครับว่ามันพิเศษยังไงนะครับก่อนอื่นแล้วก็แน่นอนครับฝากกดไลค์กันด้วยครับทุกคนวิดีโอนี้ก็ไปยืม ID เขามานะครับเพราะว่าด้วยความที่ ID ตัวเองนั้นยัง EVO ไม่ทันจริงๆครับมันไม่ทำไม่ทันจริงๆนะทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะโอเคครับ 250% ครับอยู่ที่นี่ครับ 1,200,000 ครับทุกคนต่อ1ตัวเนาะมันเป็นตัว rate นะครับสำหรับตัวละครนี้แน่นอนว่าก็ถ้าความแนะนำให้เอาไปเล่นนะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวไปตัวละครนี้ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่ามันมีตัวที่ดีกว่านี้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้า EVO เป็น6ดาวเนี่ยต้องมารอดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนคราวนี้เดี๋ยวเราไปยืม ID น้องคนหนึ่งมารีวิวกันดีกว่าครับผมไปดูกัน โอเคครับหลังจากที่เราทำการ EVO ไปแล้วนะครับผมID นี้ผมยืมมาจากน้องคนนี้นะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับก็จะกลายเป็นตัวนี้เลยครับคุราปิก้าในร่างเอาจริงครับทุกคนซึ่งมี Special Ability เป็นธาตุไฟติดเลือดไหลวางพื้น damage 20,000 6 วิโจมตี1ทีระยะ50 category มีทั้งหมด6ตัว boost damage 10% 15% นะขออภัยในการขึ้นไหลนะครับแล้วก็ตัวโบนัสเงินอีก 10% นะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะเก่งมากเลยนะเพราะว่า EVO ใน patch เนี้ยมันส่วนมากมันตึงๆเยอะนะครับทุกคนนี่ครับมีออร่าแบบนี้ยังไม่มี blessing แต่ในอนาคตผมคิดว่าน่าจะมี blessing เข้ามาก็รอติดตามกันดูแล้วกันคราวนี้เดี๋ยวไปดูครับ boost 300% ด้วยนะว่าจะโหดขนาดไหนนะครับคุราปิก้า ก่อนหน้านี้ท่านเป็น5ดาวผมรีวิวไปแล้วแล้วก็เมื่อกี้ผมก็รีวิวไปด้วยก็คือเหมือนรวมๆกันไปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันอยากให้แบบคลิปเดียวมันมี2ตัวเลยนะครับก็คือ5ดาวและ6ดาวเวลาใครมาดูย้อนหลังเนี่ยจะได้รู้ว่าโอเคมันมี5ดาวและ6ดาวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น6ดาวนะฮะว้าว นี่ครับติดเลือดไหลเลยนะครับมาถึงก็เลือดไหลเลยนะครับก็คือ5ครั้งใน8วินะครับทุกคนตัวละครนี้อัพได้ทั้งหมด6ขั้นนะครับขั้นแรกครับ 14,300 damage 172,000นะครับแล้วก็ 30,000 ครับ damage 965,000ระยะจะเป็น65ครับแล้วก็ Scarlet Rain นะครับผม เลือดสีโอ้ย เลือดสีแดงวงตีโคตรกว้างเลยเนี่ย นี่ครับว้าวโอเคคุราปิก้าเป็นตัวหนึ่งที่เท่มากนะครับแล้วผมเล่น RV นะผมใช้เอนโซแบบดึงมาแล้วก็แบบสุดยอดมากเลยแต่ว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนเวลามันเกี่ยวแล้วมัน damage เวลาตีมันทำได้น้อยลงแต่ก็ยังเก่งอยู่ดีแม่งเกี่ยวทีตายเกี่ยวทีตายเลยนะโอเคเป็นว่าตัวเนี้ยนะครับเก่งต่อมาครับอยู่ที่ 135,000 ครับ damage 2,304,000 oh my god damn ว้าวเป็นตัวเลือดที่แรงมากเลยนะครับผม แล้วก็ 300,000 ครับอันนี้ Holy Hook นะครับผม damage อยู่ที่ 400,000 อ๋อ4,600,000ขอไป4,600,000นี่เยอะมากเลยนะเลือดไหลแบบดูดิ เลือดไหล5ทีอ่ะโอ้เกินไประยะจะเป็น80ครับ โอเคว้าวมี multiple ability ครับทุกคน multiple ability คืออะไรผมบอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าจะสุดแจ่มมากๆสำหรับ skill ที่เป็นแบบmultiple ability คือมันจะมี skill 2 skill แยกออกมานั่นเองนะครับพอผมกดปุ๊บตอนนี้มีแค่ skill เดียวคือ Holy Hook นะครับ Holy Hook เนี่ยความสามารถของมันคืออะไร ซึ่งเดี๋ยวผมขอกดก่อน ผมไม่รู้ว่ามันประมาณไหนอันนี้คือ4ล้านกว่าใช่ไหม โอเค ผมเอาออกมาก่อน Holy Hook นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตกดเลยดีไหม กดเลยนะ Holy Hook ก็คือ อะไรอ่ะมันเหมือนอันนี้คือมันทำ damage ใช่ไหม100 กว่าล้านเนี่ยนี่มันมาจากอะไร อ๋อ Holy Hook มันเหมือนจะเพิ่มเลือด <laughs> บอส เลือดบ้านเราปะเนี่ยผมรู้สึกเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะเลือดบ้านจริงๆนะ Holy Hook เนี่ยไม่ได้ทำ damage แต่เป็นเลือดบ้านหรอโอเคโอเค ถือว่าดีอยู่นะครับ damage ก็นี่ครับ4,600,000กลมคือ700,000นั่นแหละนะครับเข้าต่อมาครับใช้เงินอยู่ที่7,600,000 damage จะเป็น7,400,000นะครับระยะจะเป็น90นะครับชื่อว่า อะไรอะ Drawing Hook อะไรสักอย่างนะครับดูกันว่าเป็นไง Crow Drawing O การโจมตีเป็นโคนโอเคskill Hook ใช่ไหมเป็นยังไงนะ ขออนุญาตเราออกมาอีกนิดอีกหน่อยหนึ่ง ดูสิ เราจะกดนะ โป๊ะ กดแล้วเกิดอะไรขึ้นเอ่ย มัน buff damage ตัวเองไหม เป็น18ล้านเหรอ What 18,900,000เดี๋ยวผมว่า18ล้านเหรอ โอ้ใช่จริงด้วยทุกคนอันนี้คือ damage 7ล้านนะครับทุกคนกดนะ18ล้าน oh my god คุราปิก้า เกินไปไหม เกินปุยมุยโอ้โหก็คือ damage บวกไปอีกเท่าไหร่อ่ะ14ป่ะโอ้โหมันเยอะมากอ่ะประมาณ10ล้านได้ครับทุกคนโอเคนี่คือคุราปิก้านะครับค่าต่อมาครับ9,500,000ครับ damage จะเป็น26ล้านนะครับอันนี้คือต้องรอตัว buff หมดก่อนเอาขายก่อนดีกว่า เอาตัว buff มันหมดก่อนโป๊ะอ่ะเนี่ย9,500,000 damage จะเป็น15,100,000นะครับแล้วก็ระยะจะเป็น100แอนิเมชันใหม่คือว่า Judgment Hook นะครับ ตูมนั่นหมายความว่าคุราปิก้ามีทั้งหมด3 skill ครับทุกคน3 skill ครับ ใช่ครับ3 skill อย่างแรกเลย Holy Hook เนี่ยจะเพิ่มเลือดให้เรานะครับต่อมาคือไอ้ Drowsing Hook เนี่ยอันนี้คือน่าจะเป็นการเพิ่ม damage นะครับซึ่งเพิ่ม damage เพิ่มเยอะมากนะครับสมมติว่า ตอนนี้ ผมจะขอดู Holy Hook ก่อนเนี่ย damage เลือดผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ21ล้านผมกด Holy Hook ปุ๊บมันจะคูณ2ไปเลยอ่ะมันเหมือนมันคูณ2กันจริงๆทุกคนเมื่อกี้56ล้านใช่ไหม มันเหมือนอันนี้ นี้นะ56ล้านนะครับทุกคนดูนะ โอ้ยมันเพิ่ม34โอเคสรุปคือพออัพตันเนี่ย damage มันเพิ่ม30เลือดมันเพิ่ม34แล้วทุกครั้งที่กดแปลว่าก่อนหน้านี้ที่ผมกดเนี่ยตอนที่มันยังอัพไม่ตันนะครับทุกคน ต่อมาครับอันเนี้ยนะครับคือเพิ่ม damage ครับทุกคนดูนะครับ15ล้าน1แสนผม buff นะ ปูม มาแล้ว มีแอนิเมชันตอน buff ด้วยนะ เนี่ย ตอนมันถือท่านี้นะครับตัวละครเนี้ยนะครับมันจะ damage อยู่ที่26ล้านครับผมทุกคนครับ เพิ่มมา11ล้านนะครับทุกคนเยอะมาก เยอะมากๆนะครับหลังจากที่ร่างนี้นะครับหมดไปเนี่ยผมคิดว่า damage มันก็จะกลับมาที่อยู่ที่15ล้านเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับเป็น skill ที่เวอร์มากครับเวอร์จริงๆเพราะว่าเลือดไหลเนี่ย5ครั้งครับเนี่ยครับก็200กว่าล้านแล้วนะครับนี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม หมดยัง ยังเหรอ โอเคผมไม่รู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่แต่ว่าเดี๋ยวมันก็หมดแหละผมคิดว่ามันไม่น่าถาวรถ้าถาวรเนี่ยมันจะโกงไปนะโอเคไม่ว่าเราไปที่ skill ที่ <laughs> C3 ดีกว่าJudgment Hook นะครับเป็น skill ที่จะทำให้ ตัวคุราปิก้านะครับฆ่าศัตรูนะครับที่เลือดต่ำกว่า 10% ทั้งหมดแบบ instant เลยนะครับ instant เลยอ่ะมาดูกันว่าเป็นยังไงไม่ติดก็ว่า cooldown นะครับเท่าที่ดูนะ ก็26ล้านอยู่นะครับยังไม่ได้ buff ไม่ได้อะไรนะ นี่นะครับเดี๋ยวผมกดเลยนะ เดี๋ยวขอให้มันตีไปสักพักก่อน นี่เดี๋ยวให้มันตี1ทีแล้วผมกดเลย มันจะฆ่าเลยนะครับดูนะครับ3 2 1ปุ๊บ มีท่าด้วยมีเพลงด้วยเหรอ ว้าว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  ล็อกจอเฉยเลยโอเคจริงๆมันมีตัว cutscene ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมันล็อกหน้าจออยู่ ให้ทุกคนคิดไว้แบบง่ายๆเลยครับผม skill ที่3เนี่ยถ้าเกิดเราทำให้ enemy เนี่ยเลือดต่ำกว่า 10% นะครับผมมันจะทำการฆ่า enemy เลยแบบหายไปเลยตายไปเลยนะครับตายแบบหายไปเลย ซึ่งมันจะทำ damage แค่ในระยะเท่านั้นนะครับทุกคนและคือตอนนี้ผมติด skill ค้างไปเลยนะครับ มันล็อกจอผมไปเลยอ่ะโอ้อะไรวะเนี่ย oh my god โอเคผมเข้าไปควบคุมมันดีดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมควบคุมมันไปแล้ว โอ้โห no โอเค อ่ะ skill ประมาณนี้ผม bug ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะออกเข้าใหม่ก่อนสรุปได้ว่าเป็นตัวละครที่ EVO มาแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับคือเก่งมากนะครับทุกคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ตีแอร์แต่อย่างใดแต่ตัวของเอฟเฟกต์เลือดไหลของมันเนี่ยแรงมากนะครับถ้าเรา combo กับอันนี้นะ combo เนี่ยแรงมาก ผมกดปุ๊บเนี่ยก็จะตั้งท่าแอนิเมชันหมุนโซ่มาทันทีเลยนะครับแล้วก็ damage จะเพิ่มมาอีก11ล้านนะครับคราวนี้ผมขออนุญาต buff เลยแล้วกันนะครับ buff เป็น เดี๋ยว 300% ดูซิว่า 300% ของตัวนี้นะครับผมมันจะไปเลยครับทุกคนดูกันครับว่าเท่าไหร่ ใช้เงินอยู่ที่16ล้านนะครับ17ล้านแล้วกันกลมๆ17ล้าน damage อยู่ที่106ล้านครับทุกคนเป็น6ดาวที่โอ้โหทำหน้าแบบโอ้โห what the แบบ สุดยอดมากตัวนี้ผมแนะนำให้ทำจริงๆนะครับแล้วก็ skill ค่อนข้างมีประโยชน์แต่สำหรับใครนะครับที่รู้สึกว่า โอเคผมเนี่ยไม่อยากจะให้มันแบบเป็น infinite ขนาดนี้อยากเป็น rate ได้ไหม คือถ้าเอาเป็น rate นะคือด้วยความที่มันวางได้ตัวเดียวนะครับทุกคน เดี๋ยวดูนะ 14,000 30,000 120,000อันนี้ยังได้อยู่ 300,000 ก็น่าจะยังได้อยู่ผมคิดว่าถึงขั้นเนี้ยผมว่าน่าจะยังได้อยู่ประมาณ 480,000 ต่อ1ตัวเนี่ยผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะคือมันมี skill ที่เนี่ยเพิ่มเลือดบ้านนี่ครับให้มาประมาณ10ล้านนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะโอเคเลยแหละเล่นได้เลยนะครับแล้วถ้าเกิด buff อีกนะครับ300% สมมติถ้าเป็นเมอร์ลินแล้วกัน 300% damage ก็อยู่ที่18ล้านซึ่ง easy มากนะครับทุกคนพกไปสักตัวหนึ่งก็สบายชิวๆครับด้วยความที่มี category boost damage บวกกับเงินที่ boost โบนัสด้วยก็เยี่ยมมากๆตัวนี้ผมให้ 8.5 เต็ม 10 ก็แล้วกันนะครับผมหักคะแนนตรงที่แอนิเมชันสุดท้ายแม่ง bug เนี่ยทุกคน โคตรเศร้าเลยนะครับและนี่ก็คือคุราปิก้าที่ทุกคนรอคอยนะครับคิดเห็นยังไงครับผิดหวังไหมหรือไม่ผิดหวังหรือดีไหมไม่ดียังไงก็คอมเมนต์กันทีนะในวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์แล้วกดแชร์และกด Subscribe ด้วยผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับ